Do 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 do. I like the way you smile and let me watch you while I love the way you make me feel. I'd give the world away to spend each waking day alone with you, my love. 'Cause you make me. I'd give the world away to spend each waking day alone with you, my love. 'Cause you make me.
โอเคครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ FC ช่องน้องพังไข่มุกนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ วันนี้เราก็มาที่วัดเขาดินนะครับ เขตบางปะกงนะครับ ติดทางด่วนนะครับเรียบทางด่วนนะครับ วัดติดทางด่วนนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเข้าไปชมด้านบนนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ ครับโอเคครับเนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะพา เข้าไปชมด้านในนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราก็ เข้าไป กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาดินแห่งนี้ก่อนนะครับ ก็เราต้องทำการ คัดกรองก่อนนะครับ รับแอลกอฮอล์นะครับ วัดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ36นะครับ นี่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดเขาดินนะครับ นี่ครับ ห้องระบายข้างนอกแล้ว ถ่ายไปข้างนอก แหล่ครับนะ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ ครับ นี่ก็ ด้านในนะครับ วันนี้ก็พามาชมความงามนะครับ ของวัดเขาดินนะครับ ชมความงามชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้มาในนาม เป็น เอาบุญมาฝาก FC นะครับ FC ท่านใดก็ชอบสายบุญสายวัดก็อนุโมทนาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของวัดเขาดินแห่งนี้นะครับ เป็นวัดสวยๆนะครับ ริมทางด่วนนะครับ เขตทางด่วนบางปะกงนะครับ นี่ครับดู ด้านบนนะครับสร้างได้สวยมากเลยนะครับFC ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับก็ลองถ้าได้ผ่าน บางปะกงนะครับ เส้นเลียบทางด่วนนะครับลองแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับวัดเขาดินนะครับ อยู่ติดทางด่วนนะครับ ก็มาทำบุญมา กราบพระขอพรนะครับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบด้านนะครับรอบด้านในแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ก็เป็น บ่อน้ำนะครับของ มีพญานาคนะครับหรือว่า ปู่ศรีสุโธอะไรนะครับ นี่ก็คือภายในโบสถ์นะครับ หรือว่าดูสร้างนะครับได้สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนด้วยครับชมบรรยากาศด้านบนนะครับ ครับโอเคครับนี่เราก็จะขึ้น ไปด้านบนแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับไปดูบรรยากาศด้านบนนะครับดูวิวด้านบนนะครับของ จะมีโบสถ์อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับเดินขึ้นไปเลยครับ แล้วก็จะเจอจุดคัดกรองอยู่นะครับ ป้องกันโควิดนะครับช่วงนี้ ก็จะมี ที่ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศของ บนยอดเขานะครับ จากที่ผมเดินขึ้นมานะครับ ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ ขอเชิญชวน FC ทุกท่านนะครับ ถ้า FC ท่านใดที่ผ่านทางนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาทำบุญได้นะครับ วัดเขาดินนะครับ เลียบทางด่วนนะครับ บางปะกงนะครับ นี่ก็เดินขึ้นมาถึงแล้วครับด้านบน นี่ก็จะมีด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นถวายชุดสังฆทานนะครับผม นี่ก็เป็น อันนี้ก็พ่อปู่ชีวกนะครับ นี่น่าจะเป็นทางลงถ้ำนะครับ เป็นของปู่พญานาคราชนะครับ สาธุ เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ เขาบอกว่ามีทางลงไปได้นะครับ คือผมก็ยังไม่เห็นทางลงนะครับ ก็ว่า ในใจผมก็อยากจะลงไปถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบน โบสถ์อีกหลังนึงนะครับ จะมีองค์หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ ครับผมนี่เราก็ กำลังจะพา FC ทุกท่านนะครับ เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านบนนะครับ เนี่ยครับคือหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ นะครับ นี่ก็ แล้วก็คือบรรยากาศด้านบนนะครับผม นี่ครับ วัดเขาดินนะครับ ติดเรียบทางด่วนนะครับ เรียบทางด่วนบางปะกงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของด้านบนนะครับผม ก็อยากจะเชิญชวน FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นสายบุญนะครับ FC สายบุญนะครับ ก็ถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสก็ลองมา แวะทำบุญได้นะครับ ที่วัดเขาดินนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามช่องของผมอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ